เป้อุ้มตัวนี้ BABY'KTAN รุ่น Breeze นะครับ ที่ชอบนะครับอย่างแรกเลยคือพกพาง่ายมากพับ ยัดใส่เป้ได้เลยอะไรแบบนี้ แล้วคือคุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่แบบของเยอะมีกล้องมีอุปกรณ์เยอะด้วยแล้วนะครับ แล้วก็ต้องมีเครื่องปั๊มนมคุณแม่อีกนะครับ พอมีเป้อุ้มตัวนี้ก็รู้สึกว่าไม่เป็นส่วนเกินนะ
คือถ้าพับดีๆจะเหลืออันเล็กนิดเดียวเอง
ใช่ แล้วก็อันนี้ขอพูดถึงเจ้ารุ่น Breeze นิดนึงที่ซื้อมานะครับ คือตรงเนื้อผ้าครับเขาจะมีความยืดหยุ่นด้วย แล้วก็มีช่องเป็นรูๆแบบนี้เพื่อระบายอากาศ แล้วก็ระบายความชื้นได้ดีกว่าปกตินะครับ ถามว่าเห็นผลไหม work ไหมเอาจริงคุณพ่อตอบไม่ได้ดี ต้องให้สตองมาตอบแล้วล่ะ เดี๋ยวรอเขาพูดได้ก่อนว่าเฮ้ยสบายไหมแน่นสบายไหมครับ โอ้โหนะครับเราก็เลือกสิ่งที่เราคิดว่าดีสำหรับลูกไปนะฮะ เมื่อกี้คุณแม่พับให้ดูเห็นไหมฮะ ถ้าพับดีๆเนี่ยเหลือก้อนแค่นี้เองนะครับ
เล็กกว่านี้ได้อีกด้วย
ใช่นะครับ ดีไม่ดีนี่โอ้ ยัดใส่เป๋าไปเลย คือพับเหลือเล็กนิดเดียว แล้วก็สามารถขยายได้เยอะ คืออย่างลูกสตองของเราเนี่ย ก็ถือว่าตัวไม่ได้เล็กนะ
หนัก7 โลค่ะ
7 โลก็สามารถใช้ได้ทั้งไซส์ของคุณแม่ที่เป็น XS แล้วก็ของคุณพ่อที่เป็น M นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าเป็นข้อดีเลยคือมันสามารถใช้อุ้มได้หลากหลายท่าด้วยความที่มันแบบเหมือนมันฟรีสไตล์อ่ะ
ใช่ น่าเสียดายตรงที่ว่า <laughs> เพื่อความปลอดภัยอย่างเงี้ยเราจะต้องใช้ตามไซส์คนที่สวมใส่เป็นหลัก มันหมายความว่าอย่างฟ่อนกับคุณพ่อเงี้ยก็ต้องมีกันคนละตัว
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นข้อที่เรารู้สึกว่าถ้ามันสามารถทำได้ที่เป็นไซส์เดียวใช้ได้ทุกคนน่ะก็จะดีมาก แต่มันก็แลกมาด้วยความที่ถ้าลักษณะผ้าผูกเป็นเป้ผ้าแบบเนี้ย ถ้าเป็น free size อ่ะมันจะใส่ยากกว่าแบบนี้เยอะ แบบนี้เนี่ยคือเขาออกแบบมาเป็นเหมือนปีกผีเสื้อเนาะ
พอดี
แล้วมันก็จะแค่สอดมันไม่ต้องมาผูกอะไรมากมาย แต่ถ้าเป็นแบบคนชาวเขาอะเนาะที่เขาพันลูกอะอันนั้นเขาก็คือจะใช้ผ้าพันเหมือนกัน
เป็นผ้าพัน
แต่มันจะมีวิธีการพันที่ยากกว่า แล้วก็ถ้าพันผิดอะก็จะเสี่ยงอันตรายกว่า ไม่ค่อย safety เท่าไอ้ตัวนี้ ตัวนี้มันด้วยความที่เขาออกแบบมาเป็นผ้า2ชิ้น แล้วมีห่วงรัดตรงกลางมีอะไรอย่างเงี้ย มันก็ safe เรื่อง safety ได้มากขึ้นค่ะ มันเป็นการอุ้มที่ใกล้เคียงการอุ้มจริงๆมากที่สุด มันเป็นการใช้เป้อุ้มที่แบบเนี่ยใกล้เคียงสมมตินี่ลูก แนบเลย ผ้าเนี่ยมันแนบไปกับตัวลูกแล้วก็แนบมากับตัวเราก็รู้สึกเหมือนลูกกลับไปอยู่ในท้องอ่ะ มันให้ฟีลนั้นจริงๆแบบเหมือนน้ำหนักที่เราแบกรับอ่ะมันรู้สึกเหมือนตอนท้องเลยว่ามันไม่ได้เป็นอีกชิ้นหนึ่ง มันกลายเป็นชิ้นเดียวกับร่างกายเราค่ะ
พอน้องน้ำหนัก 7 โลเนี่ยเริ่มมีอาการปวดหลังแล้วตอนอุ้มนะเราใช้การอุ้มด้วยมืออย่างเงี้ยแต่ว่าใช้ตัวเนี้ยมันเหมือนกับขึ้นสวรรค์เลยขึ้นสวรรค์ไปเลยเพราะว่าแบบว่ามันเหมือนกับไออาการที่เคยจุดที่ปวดอ่ะมันก็ดีขึ้นด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีตัวมา support อะไรเงี้ยครับนะครับอีกหนึ่งอย่างเลยด้วยความที่มันเป็นผ้าแบบนี้นะครับมันก็สามารถที่จะทำความสะอาดง่ายเลยใช่ไหมคุณแม่
ใช่ค่ะ ก็
สบายเลย
เอาเข้าเครื่องซักผ้าเลย ไม่ต้องกลัวเรื่องว่ามันจะไม่แห้ง เรื่องว่ามันมีโครงสร้างมีฟองน้ำอะไรข้างในซักแล้วจะเสียรูปเสียทรงหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่ามันเป็นผ้า
Very good
เพราะว่าเป้อุ้มอะค่ะ ก็จะมีปัญหาเรื่องที่น้องอะน้ำลายไหล การที่มันซักได้ง่ายๆอะเราก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความสะอาด
ใช่ครับ
ก็คือปล่อยเปื้อนได้เลย แต่ถ้าอย่างบ้านเราเราก็จะเอาผ้าอ้อมมาเหน็บตรงปากด้วยนิดหน่อย ไม่อยากซักบ่อย
แล้วก็ล่าสุดก็พาน้องออกไปข้างนอกแล้วนะครับพอมีเป้อุ้มนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยการเดินห้างนี่แบบโอ้โหฟรีเลยฟรีสไตล์นะครับ work เลยแล้วก็แบบพ่อถ่ายคลิปอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับก็คือปกติทำไม่ได้หรอกที่จะถ่ายไปด้วยก็คือคุณแม่ส่วนใหญ่จะอุ้มลูกแล้วคุณพ่อก็ถือกล้องคอยถ่าย แต่คราวนี้คือคุณพ่อก็สามารถถือกล้องไปด้วยถ่ายรูปไปด้วยถ่ายตัวเองก็ได้ทำอะไรก็ได้สองมือนะครับโอเค นะครับก็ต้องแขนของน้องนะครับก็ออกมานะครับจะได้รู้สึกสบายๆเนาะใส่เหน็บผ้ากันเปื้อนไว้ตรงคอนะครับกันน้ำลายหก แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินห้างกัน Let's go ดูการเดินของพ่อสิครับบ่งบอกถึงความเบาสบาย
หาวเลยนะ สบายจนหาวเลยนะลูก
นี่เราทานอะไรกันดีครับคุณแม่
ก็อะไรก็ได้ค่ะ
อะไรก็ได้นะครับเอาที่ปลอดภัยสำหรับเด็กด้วยเนาะไม่เอาที่เป็นหม้อต้มไม่เอาที่เป็นควัน ดีไหม
ใช่ ไม่เอาหม้อต้ม ไม่เอาควัน เอาเร็วๆนิดหนึ่งด้วย
เอาเร็วด้วย
ไม่เอาจานร้อน
ที่ happy มากเลยคือตอนทานข้าวปกติก็คือผัดกันกินอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอมีเป้อุ้มเนี่ยเป็นท่า adventure ครับก็ให้ดูอาหารไปด้วยเพลินๆนะครับแล้วเราก็ใช้สองมือเราก็ตักกินตักกินไปคุยกันไปแล้ว
ยั่วลูกเล่น นี่คุณพ่อของเราก็ระวังมาก น่ารักมากเลยค่ะ
ต้องแบบเนี้ย
โอเค
แต่ดีนะเขาไม่ร้องด้วยไง เพราะว่าอย่างสตองเนี่ยเขาจะติดอุ้มนิดนึง คือถ้าบางทีวางเขาบนรถเข็นอะไรเงี้ยเขาอาจจะงอแงขึ้นมาได้ เขาอยากเหมือนกับมีส่วนร่วมอยู่กับเราอ่ะ ขอแค่ว่าเห็นว่าทำอะไรกันอยู่นะ พ่อแม่อยู่ตรงนี้นะเขาสบายใจไง คราวนี้พอมีเป้อุ้มที่แบบตัวติดอยู่กับเราเงี้ยเขาก็โอเคแล้ว ส่วนเราเราก็ได้กินข้าวด้วยนะครับ
ค่ะ
happy เลย
happy แนะนำให้ซื้อตั้งแต่แรกๆเลย เพราะว่ามันใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิด คืออย่างฟ่อนเนี่ยฟ่อนอุ้มน้องเยอะ เยอะกว่าพ่อสโตนมาก ถ้าหาเจอแบรนด์นี้ตั้งแต่แรกอ่ะ ฟ่อนคิดว่าชีวิตฟ่อนน่าจะดีขึ้นกว่านี้ เพราะว่าแบบมันจะแนบแล้วอย่างมันจะมีท่าที่แบบแคนคารูหรือเปล่า
แคนการูจะเป็น
ท่าตอนแรกเลยอ่ะ
หันแนบเข้าตัวเลย
ถ้าแคนคารูเนี่ยจะทำได้แค่ตอนช่วงแรกๆที่น้องยังตัวเล็กแล้วเขาจะเหมือนกับเขาอยู่ในท้องเราเลยอยู่กับตัวเรา แล้วพออย่างท่าตอนนี้ที่ฟ่อนใช้จะเป็น hug position ก็คือ
ฮักกลับไปด้วย
คล้ายๆ adventure แต่เป็นเปลี่ยนเป็นหันเข้าแต่ขาก็จะห้อยออกอะไรเงี้ย ใช้แรกๆจะรู้สึกอึดอัดบอกเลยค่ะครั้งแรกเพราะว่าเหมือนอย่างที่ผ้ามันยังไม่ยืดไม่อะไรเนาะมันจะยังแบบเอ้ยลูกจะสบายหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าใช้ไปอ่ะสตองหลับคาอกเลยโดยที่แบบฟ่อนพิมพ์งานอยู่เงี้ย แล้วสตองก็หลับ แต่อันนี้ไม่ได้ถ่ายไว้ เพราะตอนนั้นมันแบบมันใช้งานอยู่ ไม่ได้หยิบกล้องมาแล้วทำงานอยู่ด้วย เรียกคุณพ่อไม่ทันอะไรเงี้ยค่ะ
ใครซื้อตั้งแต่แรกเกิดจริงๆ อย่างที่คุณแม่บอกก็ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ซื้อก็ไม่เป็นไรนะ เหมือนพวกเราอ่ะดูฮะ ถือว่าได้เอ็กซ์ไซส์แขนนะครับ คุณพ่อจากแขนเป็นกระดูกกระดูกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีกล้ามขึ้นมาหน่อยนะครับ <laughs> โอเค ถ้าใครสนใจซื้อนะครับ คุณพ่อแนะนำช่องทางไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บ
แล้วก็เดี๋ยวพิมพ์ไว้ใน description ด้วยเนาะ
จริงๆ คือเขามีหลายรุ่น มีหลายราคานะครับ ก็ลองไปเลือกดูที่เหมาะกับตัวเราได้นะครับ
มีหลายสีด้วย
ใช่แต่
แต่ครอบครัวเราจะชอบสีโทนนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้มากๆเลยนะคะ อยากให้พวกเรา2คน 3 คนสิ แม่ฟ่อนพ่อสโตนลูกสตอง ทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้ฝากกดไลค์
ใช่
กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ
ไปคุยกันต่อได้ในเพจโตไปด้วยกัน Family Journey ทาง Facebook นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe ช่อง Mellow Tree Kids และกดติดตามเพจโตไปด้วยกัน Family Journey ด้วยนะคะ